สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิง สวัสดีแฟนคลับ FC วัดโจ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ FC น้องอิงนะครับ เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็แสดงอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับ ก็ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านเกิดของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ก็เป็นไปตาม คาดนะครับ แฟนคลับ FC ก็มาให้การต้อนรับอาญะอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ไม่ว่าจะ ไปทำการแสดงที่ไหนนะครับสำหรับน้องอิง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย นะครับ แฟนคลับ FC ให้การต้อนรับ ทุกรุ่นทุกวัยนะครับ ก็มีแต่ ใครๆก็อยากจะดูนะครับ สำหรับน้องอิงนะครับ ใน วินาทีนี้ใน ไอ้พศนี้นะครับ ก็อยู่วงสาวน้อยมาก็ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ไปทำการแสดงทุกวันนะครับ แทบจะไม่มีวันพักนะครับ วันไหนที่ไม่มีแสดงก็ถ่ายละครถ่ายหนังก็ถ่าย MV นะครับ แล้วก็บางทีก็ไป อัดรายการตามทีวีต่างๆนะครับ ก็น้องก็ ผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับ ก็เป็นคนสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งนะครับ บอสโจเป็นคนพาสร้างนะครับ ก็ พาไปไหนมีงานที่ไหนมีงาน รีวิวสินค้าที่ไหนบอสโจก็พาลุยหมดนะครับ น้องหญิงก็ไปได้ทุกที่นะครับ โดยไม่ ปฏิเสธนะครับ ก็ น้องเป็นเด็กที่ รู้คุณ รู้กตัญญูนะครับ แล้วก็ เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ เข้าได้ ทุกๆเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่า จะ รุ่นไหนนะครับ ก็เข้าถึงน้องได้หมดนะครับ ครับ โดยเฉพาะคนแก่นะครับ ในยุคนี้นะครับ เราไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ คนแก่หอบเสือหอบสาด หอบเสือหอบสาดมาดูหมอลำเนี่ยนะครับ ก็เราไม่เห็นนานแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ ให้เห็นภาพบรรยากาศแบบนั้นมาอีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ย้อนไปอดีตครั้งแต่ก่อนนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยจูงเราตอนเราเด็กๆไปดูหมอลำดูหนังดูอะไรนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกนะครับก็เห็นกัน ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ ใน ประเทศไทยเนี่ย ไปเกือบ นะครับไม่ไปแต่ภาคเหนือกับภาคใต้แค่นั้นเองนะครับ ก็ไปทั่ว นอกนั้นก็ ไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ดูได้ในโทรศัพท์นะครับใน YouTube เนี่ยก็ดูได้ทั่วไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เราท่านได้ติดตามดูกันนะครับตั้งแต่ น้องเริ่มมาสมัคร กับแม่หน่อยกับพ่อเอกนะครับ ในวันแรกจนถึงวันนี้ก็ปีกว่านะครับปี2เดือน3เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราแบบ อยากติดตามอยากชมอยากดูไม่มีวันที่จะเสื่อมคลายนะครับเราดูกันทุกวันนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ยิ่งดูก็ยิ่ง แบบอยากดูไปทุกวันทุกวันเลยนะครับ เป็นอะไรที่เราก็ อายุมาป่านนี้แล้วนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ หมอลำลูกทุ่งนะครับ ในแนวหมอลำเพลินเนี่ยที่ทำให้แฟนคลับ FC ได้ติดตามชม แล้วก็ได้ แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ครองความสม่ำเสมอให้กับ FC ทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะครับ น้องก็ยังเป็นคนที่แบบ น่ารักใสๆบ้านๆนะครับ เห็นใครก็ยกมือไหว้นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งนะเฉลี่ยน้องยกมือไหว้ไม่ต่ำกว่า1,000 ครั้งนะครับน้องยกมือไหว้นะครับ ไม่ว่าจะให้เงินหรือไม่ให้เงินขอถ่ายรูป นะครับ ขอถ่ายรูปเฉยๆก็มาไหว้นะครับก็ยกมือไหว้นะครับ แฟนคลับ FC เดินมาขอถ่ายรูปแค่บางทีก็ แค่เรียกชื่อ ก็สวัสดียกมือไหว้นะครับ ไม่ต่ำกว่าวันหนึ่งวันละ1,000 ครั้งเลยนะครับน้องก็ทำทุกวัน นะครับโดยที่ไม่ได้เสแสร้งหรือแกล้งทำนะเกิดจาก ภายในและจิตใจของน้องเองนะครับที่น้องทำแบบนี้โดยตลอดและสม่ำเสมอเลยนะครับ พวกเราก็เลย ในเมื่อนางมอบความรักความเอ็นดูต่อแฟนคลับ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ แฟนคลับ FC ก็ให้ ความรักนั้น กลับคืนมานะครับโดย เฉพาะการที่โอนเงินมาลัยมาให้ ทุกวันนะครับ โอนทุกวันนะครับไม่มีวันไหนว่าจะไม่โอนนะครับ ทั้งมาลัย ทั้งโอนและก็ทั้งหน้าเวทีนะครับ ก็เห็นกันทุกวันนะครับ ไม่มีวันไหนว่าที่จะไม่ได้มาลัยนะครับ ก็เราท่านเห็นตลอดนะครับ ก็เป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ แบบ มากด้วยความสามารถแล้วก็ความกตัญญูแล้วก็ ไอ้ความน่ารักสดใส นะครับ ในวัยแบบบ้านๆนะครับ ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ ใครอยาก จะมาถ่ายรูป จะมา ไอ จับมือนะครับ ซื้อข้าวซื้อของมาให้นะครับ น้องก็ไหว้หมด นะครับ ไม่ว่าแต่จะรุ่นไหนนะก็ไหว้หมดแหละครับ ก็เราก็เห็นทุกวันนะครับ เห็นตั้งแต่ ลงจากรถเนี่ย สมมติว่าลงจากรถตู้นะครับ จะแวะกินข้าวแถวปั๊มแถวเซเว่นเนี่ย เจอใครเจอ FC อยากจะขอถ่ายรูปด้วยก็ถ่ายด้วยนะครับ บางครั้งไม่มีเงินให้ แต่ก็ขอถ่ายรูปเฉยๆน้องก็ให้ถ่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ว่าจะมีเงินนะครับ ก็เพียงขอแต่ถ่ายรูปด้วยเนี่ย ก็โอเคนะครับ น้องก็ให้ถ่ายตลอดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เราท่านนี่ เห็นกันทุกวันนะครับ ก็ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้ก็อย่าลืมไป ดูได้นะครับ แฟนคลับ FC ทาง ไอ สระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับ ก็ไปชมกันได้นะครับ ก็เป็น ไอ หมอลำที่ เขาจ้างไว้ประมาณ 5 ปีซ้อนเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับ เหลืออีก3 ปี ของ ไอ นายกลำไยนะครับ ที่เขาไปจ้าง ไว้นะครับ5 ปีนะครับ ก็วันนี้ก็ไปชมไป ดูกันได้นะครับ แฟนคลับ FC ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ที่อยากไปดูอยากไปให้กำลังใจ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็อยากจะไปกระทบไหล่น้องอุ๋งอิ๋งจะไปจับไม้จับมือขอถ่ายรูปนะครับ ก็ไปกันได้นะครับ ที่ อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ไปชมไปดูกันได้นะครับ ก็ฝาก กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องจำนาญ FC น้องอุ๋งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ